อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
อุ้ย
เอ่อน้องไงต่อวะน่ะ
โอ๊ย
เกลียดหนามเลยไง
ต้องตรงเนี้ยต้องตรงเนี้ยแล้วก็ สู้สู้อ้าว
เอ๊ะ
และความฮาก็ยังคงดำเนินต่อไป
โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับอยู่กับผม GreanGamer คนเดิมนั่นเองแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ
โอ๊ย
และคุณนิวคุงครับผม
เย้ Progress แปดสิบเก้าค่ะ
โอ้ย
เกมอะไรเอ่ย
แล้วก็อยู่กับโอ้ยโอ้ย
กับใน game game อะไรก็
Bloody Trapland นะครับผม
เกมนี้ต้องช่วยกันฆ่ากัน
ซึ่ง part
<laughs> แล้วก็ผ่านไปได้นะครับผมสไลด์ไป
ผ่านไปให้ได้ใช่ไหมครับผมจะผ่านไปยังไงครับช่วยผมหน่อย
ใช่
เอื้อ
ด่านนี้ด่านน้ำแข็งด่านสี่นะผม
โอ้โหโอ้ย
World สี่แล้วโอเคสไลด์ไปสไลด์ไปเน้นการสไลด์นะผมสไลด์นอนไป
หล่อลงเบื้อย
คิวคง
อะไรเหรอ
หล่อลงเบื้อยเลื้อยลงบ่อไม่ไอ้ หล่อลงเบื้อยเลื้อยลงบ่อไม่
เออเออ
ไอ้เดี๋ยวผมใจเย็นนะค่อยๆไป
เออ มามามายังไงยังไงไปแล้วคุณนิวไปแล้วคุณนิว
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอ่า
เย
รอด
อึ๊บอ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตก
คุณนิวรอดโอ้โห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 ตาย
มาเลยมาเลยมามานะ
หล่อลงเบื้อยเออ
เออ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงเท่าไหร่
ไหวไหมพวกนายไหวไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ได้แล้วอ่ะไม่ได้กลับมาเลยอ่ะเออ
เอ้ย
ไอ้ได้
เออ
ว่าแล้ว
คุณคร
เออู อ่ะโทษโทษโทษพี่เกตโทษโทษ sorry and party rock เฮ้ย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 
ไปนะ กลัวตายกลัวตาย
โอเค
โอ้โหกำลังวิ่งเลย
โอเคสี่ขีดสองโหไอฟอร์เทส
โอเคเอาเลย
ปั๊บข้างบนนะผมแล้วก็ลุก <laughs> ลุกเฉยเดี๋ยว
ลงข้างล่างนะครับ
รู้สึกเหมือนจะลุกต้องไปกดปุ่มโอเคกดปุ่มแล้วเราต้อง
เอือ เอาทะลุ
ข้ามไป
เออ เอา
โอเคผมกดปุ่มให้ทุกคนข้ามหรือไงดี เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวผมผมผมกดผมลงไปกดปุ่มโอเคปะ
โอเคโอเค เอ่อลงมาแล้ว
ลงมาแล้วนี่คือลงยังไง
ผ่านแล้วไงผมผ่านแล้ว
อ๋อคุณนิวผ่านมาแล้วเหรอ
ก็สู้กันเองสองคน
คุณครูลงไปกดปุ่ม
อ๋อลงไปกดปุ่มโอเคได้ได้
ช่วยกันเองแล้วกันนะผมไม่รู้จะช่วยไงดี
คุณครูลงไปกดปุ่มคุณครูลงไปกดปุ่ม
ได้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  ได้ได้
อึบอึบวาบอ้าวโห
เอ้าทำไมมันไปไม่ได้
เดี๋ยววับเอิ่ม แล้วไปไงวะน่ะ
เฮ้ยจะได้แล้วอ่ะเมื่อกี้
เอาเวรกรรม
แย่งกัน
ได้แล้วไปเลย
โอเคอึ๊บไป
เอ้ย
เอ้ยโอเครีบมารีบมารีบมาตรงนี้แล้วไงต่อวะ
เอ้ย
อึ๊บอึ๊บ อ่าฮารุไม่ได้ อืมอ๋อจะป้อมปล่อยตัวแล้วกระโดดใช่ไหม
ใช่
กระโดด
ไปเลยไปเลยพี่เกต
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้
ไปเลยไปเลย
ย
บ้าไปแล้ว
เปิดอยู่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 
ปล่อยยังไงวะ
พอแล้วพอแล้วผมเหนื่อยแล้ว
อ๋อนี่ไงเข้ารูนี้โอเคแล้ว
อ๋อ
แล
โอ้เค
ว
ได้ใช่ไหมฮะได้ใช่ไหม
แล้ว
อ้าวแล้วจะไปตรงนั้นยังไงอ๋อโอเคได้
แล้วทำไมอ๋อนี่ ลงข้าง
อ้าวผ่าน
แล้ว
ล่างได้โอ้ว้าวว้าว
เลย แวบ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 เออ
ว้าว
เออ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 อย่ายิง
โอ้ปืนโอ้ double kill เลยเอาเฮ้ยตาย
ไม่ตายเว้ย
โอเค อึ๊บ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ขอทีแล้วขอคนนะ
อ๋อต้องช่วยกันต้องช่วยกันเออต้องมีคนเสียสละอะ
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยแค่ รอมันยิงค่อยไปอีกด้านหนึ่งอ่ะ โอเคเนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้ย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวพึ่งเนี่ยตึ๊บเนี่ย
เดี๋ยวพี่เกต
เนี่ย เดี๋ยว
คืออะไรเดี๋ยว
เข้ามา อึ๊บ
เดี๋ยวพี่เกตว่างเหรอ
ยิง ยิงยิงเนี่ยอ่ะอ่ะ
เกตว่างเหรอพี่เกตไอ้ยา
เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวใจเย็นเกสจ๋า
ไอ้ยา ไอ้ยาเอายา
อึ๊บ ยิงยิงยิง บาบโอ้โห เดี๋ยวนะว่ามันมาโผล่ตรงไหนวะ
โผล่ข้างบนนู้นน่ะ
โผล่นี่ แล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายโอ้แม่เจ้า
ใช่
คืออะไร
ยิงมายิงมาโอ้ย
อึ๊บ ฮึบโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกตเลือดสาดเลยเห็นไหม
ซ้ายขวา ซ้าย
นั่น
วาบ
แน่
อึ๊บโอ้โหผมจะไป คิดทันได้ไงน่ะ คิดไม่ทันอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห
โอ้ย โอ้ย เกตว่างเหรอว่างเหรอพี่เกตว่าง
เอ็งคิดไม่ทันอ่ะมายิงมา
โอ้ยพี่เกตอะไร
ซ้ายขวา ซ้ายโอเคอึ๊บ ไปวาร์ปซ้ายโอ้โห เดี๋ยวนะวาร์ปไปไหนอีกวะ แต่เห็นทางแล้วเราเห็นช่องว่างแล้วอ่ะอึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บวาร์ปอันนี้ขึ้นมาที่ขึ้นนี่โอ้โห
<laughs>
นี่มันคือด่านวาร์ปวาร์ปไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเกตวาร์ปเกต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 กันเลยเกต
ฮะ
เกตวาร์ปรัวๆโอเคมาแล้วอึ๊บโอเคอึ๊บไป
คือตอนนี้เหมือนมันบั๊กมันกระตุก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 
โอ้โห โอเคผมเห็นแสงสว่างแล้ว อึ๊บ หยุดขวาหยุด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บ
หยุดขวาหยุด
เฮ้ย
ไปไหลไหลมันมันไหลมาไม่บ้าเอ้ยอุตส่าห์ผ่านแล้วเชียว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ย
อีน้ำแข็งบ้า อีน้ำแข็งบ้า หยุด
เอาพี่เกต
จงอย่าทำร้ายเราอีกเลย อย่าทำร้ายเราหยุดแค่นี้พอ
โอ๊ย เกือบไปแล้ว
อย่าว้าวนะเอ้ยผมกลัวหนามเล็กเนี่ยไม่อยากสู้กับหนามเล็กมากเนี่
อย่า
เอาเกือบชนคุณดิวแล้ว
ย อย่านะที่หนามบ้าเกลียดหนามนี่นี่บ้าแล้วต้องตายแน่เลย
เป็นไงพี่เกตมันต้องไปต่อเนื่องโอเคป่ะ
กูเกลียดตรงนี้ที่สุดเลยพอกลับไปเอาแล้วไม่อยู่แล้ว
โอเค Yeah yeah
อย่านึกอะไรไม่รู้
เอาละครับด่านนี้ Lady and Gentlemen
โอ้โหแล้วน้ำแข็งผสมไก่ตัวนี้เนี่ยนะ
โอ้ยเกลียดด่านเดิม
โอ้โหแม่เจ้า รอยิงค่อยกระโดด โอ้โห แค่ ยิงก่อนนะกระโดด
แค่กระโดดธรรมดาก็ยากแล้วอะ
เอออึ๊บ ต้องแบบโดดแบบเบาๆเบาๆเบาๆครับผม
ต้องกระโดดแบบเบาๆพี่เกสโดดแบบเบาๆเอ้าเมื่อกี้อะได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมันไหลคือต้องห้ามเดินต่อนะ
แหวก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  แหวกแหวกแหวก
มันห้ามเดินต่อไอ้บ้า
แหวกแหวกแหวก แหวกแหวก ตักตักตัก
โอ้ยเกือบไปแล้ว
โอ้ยแล้วเห็นอุปสรรคข้างๆล่างแล้วรู้สึกโอ้
กระตักกระตักโอ้โหข้างล่าง
เราไม่ได้มองข้างล่างเลยเรามองแต่ข้างหน้าเราไม่ได้กล้า
เอาเอาข้าง
โอ้ย
มอง
หน้ากันแล้วเอาข้างหน้ากันแล้วกันโอ้ผมผ่านตรงนี้ได้ผมผ่านตรงนี้ได้ผมจะ
ลำแก้บน
เดี๋ยว ผมจะเล่นเกมนี้ให้ผ่านจนจบอื้อ นั่นไง ผมจะผ่านให้ได้ครับเออ
โอ้ย ยังไงต่อวะเนี่ยเดี๋ยวขอคิดกันนะ
เบอร์หนึ่งฝั่งทนครับผมต้องผ่านไปให้ได้ผมเชื่อใจตัวเองผมเชื่อ
ทาง มีสองทางซ้ายขวาซ้ายขวาไหนมันง่ายกว่ากันวะ
อืมหมัดนะครับคุณนิวหมัดหมัด
โหมีปืนอีกแม่เจ้า
โอ้ย
มา เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาเจอหนามอีก ทำไมต้องมีซ้ายขวาวะคือบ้าตาย ไม่เลือกทำไมเนี่ย
เอาละผมผมจะผ่านผมจะผ่านให้ได้ผมจะผ่านให้ได้ครับ
ไม่ต้องให้เราเลือกด้วย
เบอร์หนึ่งฝั่งทน Lady and Gentlemen
โอเคเข้าใจแล้วผมว่าผมรู้แล้ว ผมว่าผมไปขวาแล้วดีดีกว่า ลงมากำปั้นลงมา โอเค เดี๋ยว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 
คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ย ผมจะผ่านให้ได้เบอร์หนึ่งฝั่งทนครับเบอร์หนึ่ง
ต้องถึงสิ
เบอร์หนึ่ง
มันต้องถึงดิ
ฝั่งทน
เฮ้ยติดได้
มันไม่ถึงมันไม่ถึง
มันต้องเหยียบเพื่อนไปหรือเปล่า
ใช่ไหมต้องเหยียบเพื่อนไปปะ
เพื่อนเพื่อนแล้วเหรอเพื่อนเนี่ย
โอเค
รอเพื่อนรอ
เพื่อนจะพยายาม
มันไม่ถึง
เบอร์หนึ่งฝั่งทนครับ Lady and Gentlemen วันนี้
มันไกลเกิน
ผมจะพามาดูกันครับการยิงปืนเออ การยิงปืนที่ดีครับ
เดี๋ยวกูบอก
มันไกลเกิน
เราต้อง
โอ้ยเพื่อน
ใช้ความ The Flash ใช้ความเป็น The Flash
เพื่อน เพื่อนจ๋า
ทุกคนทุกคนมีความหวังครับความหวังความหวัง ความหวังยังไม่มาครับความหวังยังไม่มาเหมือนออกหวยเหมือนออกหวยเลขยังไม่สวย
เพื่อน พี่พงบอก เพื่อนเพื่อนจ๋า
ดีไง
เดี๋ยวผมควรไปทางซ้ายดิ
หวยยังไม่ออก เออ
โอ้โหตรงนั้นนี่แดงคือแต่ก่อนสีน้ำเงินใช่ไหมเนี่ย <laughs> แดงหมดแล้วเนี่ย
ออฟเอเชน
อ้าตาย
โอ้โห
นิ้วโป้ ง
เราจะรอดผ่านไปได้ยังไงครับชะตากรรมนี้
ผมไปซ้ายก็ได้วะ
ผมจะเชื่อมั่นในความอ่าความฉลาดนะครับ ของตัวผมเองเออ เมื่อกี้เอ้ย
โอเค
เมื่อกี้ผมตาฝาดนะครับ
ไปซ้ายก็ได้วะ
ผมคงตาฝาดไปเอง
โอเคซ้ายน่าจะดีกว่า
เออ
ปัญหาคือยังไงต่อวะเนี่ย
เออ โอ้โหโอ้โหพี่เกตโดนไปดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ซ้ายก็ทำไม่ธรรมดากันนะ เอาว่าหนึ่งสองสามไป
เย่
ปุ๊บ
โอ้ my
เอาไปเลิก
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเดิน
สี่ขีดนะก็เกิดมาตายโดนๆนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ให้ผมได้เกิดก่อนโอเคโอ้โห my god
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
จะไปไงวะเนี่ย
โอ้ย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 
เอ่อ ขอคิดกันนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
อืม
เออเออโอ้ยยังไงก็
คุณครูไป
เออยังไง
คุณครูไป โอ้โหแม่เจ้า
ยาลาเนกา
เอ๊ะ อันที่สองมา
ยาลาเนกาอันยองอันยองอ่า
อัน อัน ได้ ว้าไปไหนวะขึ้นล่างว้าเข้ามาที่เดิมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ็น
ยาลาเนกาอาจจะอันตา
โอเค
เฮีย
โอเวเวเลเว
เอ๊ะ โอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเลือดสาดกระจาย
ข้าไร ข้ารู้ข้าไรข้าเรียนมา ตรงนี้โอ้ย
เฮ้ย
อ้าวโหแม่เจ้าหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเลือดสาดกระจายแถวเนี้ยมันง่ายเออ
โอ้ ไม่ง่าย
ลงบ่อสารเคมีไปเลย
ใครบอกง่ายรีบผ่านไปเลย
ลงบ่อสารเคมีไปเลยใครบอกง่ายเลยลงบ่อสารเคมีไปเลยใครบอกโอ้โห
โอ้โห ผมต้องโกวักกลับมาที่เดิมด้วยหมดเลยรีบไป แล้วดูมันทำกับผมสิ ทำไมทำอย่างนี้กับผมผมทำอะไรผิดไป
เออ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 
พระเจ้าพระเจ้า เอ๊ะ โอเค
เอาเวรกรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่ง
เคนิ้วคุง
ขอคิดกันนะ มันเอียงไปเอียงมาเสร็จแล้วต้องเจอกับน้ำที่ไหลไปไหลมา
ฟึบ จะฟึบ
โอ้โห
เฮ้ย
ฟึบ
ครับวับวับ
ยังไงวะ ยังไงวะ
วับ ฟุบโอ้ยโอ้โอ้โอ้
มันเป็นน้ำแข็งมาตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเป็นยังไงวะเดี๋ยวผมคิดไม่ออกเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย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 เอ้ย
โอ้ย ไม่ได้ผมได้เกิด
อะ นะโม นะโม
อ่ะเราลองดูคุณดีกว่า
นะสัมมาเสดาวะดะบะระเกนะบะระอาราบะเรกะระ
เราต้องวิเคราะห์เส้นทางต่อ ต้องกระโดดเปล่าวะหรือไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรอ่ะ
โอเลโดเทิร์นดอ
ฮึบโอเคต้องโดดต้องโดดฮึบ ผมต้องโดด
เกต
โอ้ย
โดดนะครับผมถึงตรงนั้นโดดโดดข้ามมันไป
โอเคครับผม
อึบ อึบ อึบโอเค
โอเค
game เซต
ฮึบ
game เซต
ฮึบ
เจ๊เขาเจ๊เขาเจ๊โอ้โอ้
คนที่สองโดดไม่ไม่ขึ้นจัง
จะคูณสู้สู้และคูณสู้ตายและคูณไว้ละ
โอ้โหสู้สู้
แต่เดี๋ยวผมผมผมสู้อยู่แล้ว สู้จนเหือดสุดท้ายเนี่ย
<laughs>
วบวบวบโอ้ยพระเอกเดอะแฟตยังแพ้เลย
โอเคโอเคผ่านแล้ว
อ่ะเออ
สไลด์ไป
เย้ เอาแล้ว
ยังไงต่อคุณนิวต้องทำยังไงต่อ
ไอ้ด่านนี้มันคืออะไรเดี๋ยวข้างหน้านี่
เดี๋ยวพี่เกตคือไม่ต้องเหยียบผมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องการเอ่อยังไงดี กันนะ
เดี๋ยวต้องการคู่มือใช่ไหมได้ได้ได้
ไม่ใช่ ขอตั้งวันไหน เออวิ่งไปมันอ๋อแล้วก็โดดข้ามโอเคโอเคงั้นโดดได้
เออ
ต้องโดดขึ้นสินะ เมื่อยจังเลยอ่ะ
โอ้ยแหม
ฮึบ
อุตส่าห์แล้ว
อะเจ็ บ อะเจ็บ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 
เขาเปล่านะ
อะเจ็บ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 เจ็
เย้
เขามาเองเขาเปล่าทำ
บ
ไปเลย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 
เออเออ
ไป
ดูดูทุกคนยืนเฮ
โอเคสี่ขีดหก pointy ติง
โอ้โห
เออ
ก้มไหลก้มไหลครับผมโอ้โหข้างบนดูน้ำ น้ำความเร็วแสงพร้อม
โอ้ย โอ้
โอ
กับเลเซอร์
ยเอ้ย
้เร็วไปไหมบางทีน่ะ
ครับ ข้างบนมี หืมโอ้โห บล็อกปริศนา ข้าไม่เลือกระวังบล็อกนะครับผมบล็อกทางขวามันจะมีบล็อกอันหนึ่งที่เด้งได้เนี่ยอันเนี้ย
อ๋อโอเค
มันจะเด้งเข้าหัวเข้าหน้าเลย แต่ผมสงสัยข้างบนมากกว่าเอา <laughs> ไม่อยากดูข้างบนจะมีทางไปต่อสำหรับนั่นไง <laughs> อันนั้นเลย
อ๋อ
แหวะ แหวะ แหวะ
ผมอยากดูข้างบนมากกว่า
คุณครู
โอ้ยเอาแล้วไม่บอกว่ามันอยู่ตรงนี้
ตรงเนี้ย
ตอนนิวคุงก็พูดอยู่เมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ผมผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด
นิวคุงบอก
ผมต้องการคนเหยียบไปข้างบนอ่ะผมว่ามีทางลับแน่ๆ
ได้ได้แป๊บนึง
บอกว่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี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 ผิดคิดผิดแล้ว
ไม่มีไม่มี คือเรายังไงต้องขึ้นไปตรงนู้นให้ได้
มันเป็นทางว้าเฉยๆ ใช่
เดี๋ยวพี่เกตคือผมมาไกลแล้วไง
นะมันจะยัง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 
พี่เกตทำกับผมแบบนี้คือคืออะไร คือผมมาไกลแล้วพี่
ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน
ผมมาไกลเกินที่เอื้อมแล้วโอ้โหดูดู
เชิญจ้ะ ไปสิจ๊ะไปดิ ไปดิครับ
ผมมาไกลแล้วคุณเดียว
อึ้งไปดิ โอ้ย อย่ารีรา
แต่แม่ผมมาไกล
คุณครู คุณหมันไส้ครู
อะไรนะ
หมันไส้ เข้าใจไหม
ผมมาไกลแล้วนะ
อืม ก็ไปต่อได้
นี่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 เอา นี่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 
เอ๊บ เอ๊บ โอ้ยบ้าเกือบถึงแล้วเชียว
เออ
เดี๋ยวระวังนะระวังนะมันเสียวมาก
เออ
ฮึบ ข้ามต้องเป็นจังหวะจากโคนที่ดี
มาจากคน
สามชา
ถึงกับแบบว่าดนดนตร
ไปี
นะ
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยเอาเฮ้ย
ฮึบ ต้องรีบวิ่งรีบวิ่งเลย ห้ามหยุดเด็ดขาด โอเคอยู่ตรงนี้ได้ น้ำนี้ขึ้นมาสับกับคันนี้ทันที ขึ้นมาสับกันนี้ทันที ฮึบ
เออครับชับชับ
มาสับกันนี้ทันทีโอเควาร์ป
เย้ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวคุณไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
สี่ขีดเจ็ด slippery don't fall
ไปเลย
มันลื่นนะระวังตกมันจะลื่นมาก
เอ้ย
อ่า
ครับผม สำหรับด่านนี้
โอ้ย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 นอ
อืม
โอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยนอ
โอ้โหแม่เจ้า โอ้แม่ โอ้โห
โอ้ยลื่นอ่ะ
ดูความหนาของมันสิครับ
ลื่นมันแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคโอ้โอเค ต้องช่วยต้องหาคนรอดเยอะๆน่าจะดี อันที่ชอบตายแต่ว่า
โอ้โอ้รอดแล้วรอดแล้วโอ้ไปเลยนะ
โอ้ไวจัง
อ้าว
ไม่ทันได้ไปเล่นอะไรเลย
ตก
ไวโคตรสิบแปด time is right กลับจังหวะที่ดีๆนะผมด่านนี้ตามชื่อเกม ชื่อด่าน
โอ้ my god เอ้าคุณครูคะเกณฑ์ทำไม
ไกด์
เอาแต่ผ่านแล้วปะโถเอ้ย
แม่ โอเคจะหมุนตามนี้เสร็จแล้วหมุนกันกลับ
เออ
คือ
มาด้านนี้ อ๋อโอเคเข้าใจ
โอ้ย ความกล้าของท่านผู้นำจะไม่สูญเปล่าครับ
ผมว่าผมรอกันด้วย <laughs> รอมันลงมาก่อนค่อยเดิน นั่นแหละอ่า ลงมานี่ warp มานี่แล้วไงต่ออย่า
โอ้ย
warp กลับที่เดิมสิ
รอรอเรื่อยรอเรื่อยรอ
อ้ายโดนบั่นเฉย ข้างบน
ปิว เฮ้ย
เผื่อมีข้างบนมีอะไรไง
ไม่มีอะดิ
คุณครูระวังนะกะจอนดีๆนะผมรอคุณครูดูต้องโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง
เฮ้ยเออ โดดยังไง
สูงสุดแล้วค่อยโดด
สูงสุดแล้วก็กระโดดดึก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 แล้วก็ไปทางขวาค่ะที่มันเด้งเออ
ขึ้น กดขึ้นอ่ะกดขึ้นนั่นแหละเออเดี๋ยว
โอ้ย ขอ
โอ๊ย
คุณแม่ครับผมไม่มีหน้าไปพบคุณย่าที่ยมโลกแล้ว
ตายบ่อยเกินเขาไม่ให้ไปหรอก
เออ เออ เออเออ
ตรงนี้มันคืออะไร
คุณแม่
นี่มัน
ไปเลยพี่เก๊ขึ้นไปข้างบนเลย นี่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  เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีจ้ะ
อันนี้จะไปเลยไปเลย
โอเค
ให้คุณครูรอกันให้คุณครูรอกัน
โอเค
จะเอาโอเคไม่ละ
โอ้
<laughs>
สี่ขีดเก้าปราสาทมุมข้าง
เออ
นี่ไงโดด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 อาโจ
แล้วมันยังไงวะ
อาโจ โอ้
มีกำปั้น
เป็นไงล่ะตายเลย
มีใบพัด
โอ๊ย
แอะแอะ
ใบพัดเนี่ยนะ
แอะ
โอ
แล้วคือพี่เกสจะโดด
้ เก็ตแหละ
ฆ่าผมหาพระแสงดาบแสงปืนเลยครับ
<laughs>
นี่ไงหล่อลงเบื้อยเลย
วบ โอ้โอ้
โอ้แม่เจ้า
โอ้ผมคิดไม่ออกว่าจะไปไงดี
ตาย อ๋อ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แผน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 
แล้วไปไงต่อวะน่ะ
กระโดดตืดแล้วก็ไปทางขวาเลย
ได้โปรด
เอออ๋อ
ได้โปรดใครก็ได้ช่วยเป็นเหยื่อล่อปืนหน่อยเหยื่อล่อปืน
แป๊บหนึ่งก็หนึ่งก็หนึ่ง
ยืนเฉยๆให้ล่อปืนตรง เสาแท่งไฟอันแรกก็พอละ
เออ
แท่งไฟอันแรก นั่นแหละ
ได้ได้ได้
ร้อยปืนยิงอ่ะหยิบร้อยปืนยิงคุณครูอย่ารีบมากต้องรีบร้อน
โอเคได้ได้ได้
เออนั่นแหละ
โอเคไปไปไปเตะไปแล้ว
เออมาเด้มาเด้
เย้
นะ
มาเด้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  มาเด้มาเด้
สุดท้ายของเซตสี่นะครับผมสี่ขีดสิบทางเข้าปราสาท
เออ
โอ้ย ก็ไม่ทัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะมันวาร์ปอยู่ขอเวลาสักครู่ <laughs> เห็นคนตายรัวๆ
เฮ้ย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 
โอเค
เฮ้ย
โอ้โหดูความหนาวของมันสิครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อึ๊บก้มสิครับรออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก้มครับรออะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อึ๊บ
เสีย
ครูไปต่อครับรออะไร
เสียเสีย เสียเสีย
ผมจะขึ้นไปคุณครูขึ้นขึ้นไปเร็ว
เสีย เฮ้ยอ่ะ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 เฮ้ย เฮ้ยอ้า อ้า
ตาย โอ้ยเต็มหัวเลย อืม
เฮ้ย โอ้ยปาดหนัง
เฮ้ยเมื่อกี้คุณครูทำได้ไง
ใช้ทิกไงฮะศาสตร์มารศาสตร์มาร มันไม่มีอะไรมากเลยมันแค่กงจักรมันซับซ้อนกันเฉย
เป็นดอกบัวใช่ไหม
เออ อันแรกมาแล้วเราก็ไปอันที่สองครับนั่นแหละฮะถูกต้อง
อ่าฮะ
แวบโอ้โหต้องเร็วกว่านี้ เนี่ยเออ
เออ เออ
ไปโอเคโอเคสุดท้าย
เนี่ยเอ้ยพี่
ฉันขอเอ่ยคำสุดท้าย
เยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะพี่เกตใจเย็นนะพี่เกตหายใจลึกไปเลย
ฉันขอบอกเธอได้ไหม
พร้อมนะ
ฉันรัก
พร้อมนะพี่เกตพร้อมนะเฮ้ยเออเอ้ยบาดหูเลย
เออ
พ้นจมูกนี่ขายเลย
เอ้ย
เฮ้ย นี่ไงโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหวไหมพวกนาย
ไปเลยไปเลย
ไปไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้เย
ไปเลยเย
้
I see wasn't in
้
โอ้โห
น้ำแข็งไม่พอใช่ไหมด่าน
ด่านห้าแล้ว
Dark Castle ปราสาทแห่งความมืดมาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหโอเค get แล้ว get แล้ว โดดปั๊บหยุดก่อน แล้วค่อยลงโดด โอ้หนามสวัสดีคุณหนาม
โอ้ย
โอเครอตรงนี้โดดข้าม
ไปแล้วครับตอนนี้แวบ
โอ้ลืมหนามไปแล้วต้องโดดอันไอ้ตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยปล่อยตัว โอ้ปืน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  ที่ปืนบ้าน อ่าวิ่งโอเค อยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งยิงสิคุณขา โอเค โอ้โหแม่เจ้า
ทำไมผมกระโดดไม่ได้กดขึ้นไม่ได้
หลายซับหลายซ้อนสวัสดีครับ
โอ้ย
หยุดนี้ก่อนนะหยุดตรงนี้ก่อนห้ามกระโดดก่อน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมมันล่วงไปเลยวะ
คุณครูต้องกระโดดตรงก่อนจะถึงอ่ะนิดนึงอ่ะ
อยู่เนี้ยเออตรงเนี้ยคุณครูอยู่เนี้ยแต่ค่อยปล่อยตัว
เนี่ย
นึกออกปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ โอเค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 
เฮ้ยยังไงวะเนี่ย
เกตจ๋าให้โอกาสผมไปไปเลย <laughs> ผมต้องดบเล่นรัวเนี่ย
เอาไปไป
เกตเร็วเกต
อะไรอ่ะ
ผมอยู่เนี่ยผมไปต่อไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเหยียบเย็ด โอเคเกตระวังนะ
เออ
ไม่ไหวแล้วโว้ยไปเลย
โอ้ยระวังเดี๋ยวเขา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 อ่ะเดี๋ยวเขาโอ้
เอาไปนะ ไม่อยู่แล้วโอเค
สุดยอดเลย
แหลม
เขายัดเทพาสผู้บุกรุกพื้นที่
โอ้
ศาลเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ มันเห็นบางอย่าง ไม่น่าถึงถึงมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไม่น่าถึง <laughs> ไม่น่าถึงนะคุณครูข้างบนเถอะ
ไม่น่าพอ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 ไหม
<laughs> พอเถอะ
พอพอพอ พอเลิกเลิกพี่เกตแบบเฮ้ยพวกนี้
พยายามข้างบนกันดีกว่านะ ข้างบนน่าจะง่ายกว่าเอาจริงนี่คืออะไร ปุ่มอะไรวะ
โอ้ย
อ๋อปุ่มโอ้ กดไว้นะ พักกันกดนะครับผม คุณครูไปบ้าง
กดผมกดไปก็ได้ผมกดไปไปไปกันก่อนเลย
มาเกตเกตกดเกตกดครูไป
โอ้ย
นะ เกตไป เกต
พี่เกมไม่ไปผมไปก็ได้
เออครูไป
เออเออ เอาคางผมไปด้วยเลยเมื่อกี้ โอ้ย
ไปก่อนก็ได้วะ
คือพี่เกตจะโดดอีกนานไหมผมจะได้ตายเลย
มันไม่ขึ้น
อ๋อ
เนี่ยรออีกแล้ว
อืม
มาไป
อันไม่ขึ้น
ดู เออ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 
ได้โปรดกดปุ่มให้ผมด้วยกดปุ่มให้ผมด้วยได้โปรดกดปุ่มให้ผมด้วย
แป๊บนึง แป๊บนึง
คุณนิวโอนะโอนะ
ไปเลยไป
โอ้ยโอ้ยไอ้มันไม่ขึ้น
ไม่ต้องรีบกระโดดร้อยมันเด้งสูงก็กระโดด
โอ้ย
เออ
อุ๊บโอเคอุ๊บโอเคอุ๊บโอเค
โอ้ my god เรียบร้อย
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวรอนิ้วคุงก่อน โอเค
ไปคนเดียวไปไปปะ
ไปด้วย
โอเค โอเคเย้
บายครู
คุณครูไปคุณครูไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> อ๋อ
ห้าขีดสามรูในรองเท้าของฉัน รูในเท้าฉัน
อ้า
เอ๊บโอเคโห
โอ้ยครู
นะ โอ้ my goodness มันสับอย่างนี้เลยโอเคดูก่อนนะ ตึงตึง
โอเค
ตึงตึงเดี๋ยวดับปืนยิง คุณครูคุณครู
คุณครู
อ้า
<laughs> คุณครู
ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย
ยังไงวะมันลำดับมันแย่มาก
โอ้ยคุณครูติดคุณครูอะตอนเนี้ย
อ๋อ
ไปเลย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 รีบไปให้ไกลผู้ชายลวงหลอก
อืม โอ้โหเป๊ะมาก
โอ้โหเป๊ะเวอร์
เด้งเด้งเด้ง
อ๋อ เออชาชลาที่สามจุดสองทับแปดส่วนเก้าส่วนสี่ส่วนแปดส่วนห้าส่วนหก
โอ้โห
โอ้ my god ดู
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเด้งไปนั้นแล้วก็ไปขวาต่อเดี๋ยวขอคิดกันนะ ไปขวา
มันทุกน้องๆอาจจะแบบดูเหมือนว่ามันง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วมัน
ปรึงปรึง
แต่ความจริงมันยากมาก
ยากมาก
แต่จริงๆมันง่ายมาก
ง่ายมากเลยแหละ
เดี๋ยว
โอ้โหคุณนิวผ่านได้ก็พูดว่าง่ายสิ
ไม่ไม่ไม่ง่าย อ๋อรู้แล้ว
ง่าย
คุณครูเขาประชดอยู่อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เขาต้องไปตัว
เนี่ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
อูกาชากะอูกาอูกาอูกาชากะอูกาอูกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลงนี้คุณคุณ
อันนี้กะพรึตะกะโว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณนิว
ไอ้
โอ้โห
กอง
นี่ไง
มัน game หัวร้อน
ใครจะไปรู้ว่าตรงนั้นน่ะ
เออว่ะ โคตรแย่เลย
ซ่อนมี
ดูมันดักดิแม่เจ้า
ซ่อนมีหุ่นที่ปั้น
ฟัน
เป็นเธอ
มินเธอ
ปกป้องคุณนิว
ปกป้องไม่ได้เลย
ตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซากนะครับตายซ่อนเงื่อนนะฮะ
อุ๊ยเกือบโดน
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยผ่านแล้วทุก
เฮ้ย
เฉียดไปนิด
คนเย้
เฮ้ย
เดียว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ห้าขีดสี่หอคอยคู่แฝด อันนี้มันหลอดออฟเดอะริงนี่หว่า
โอ้ย เฮ้ย
แล้วไงวะเนี่ย
เอ
มันมีระเบิดด้วยนะตรงนั้นระวังนะ
อ
ระเบิดไหนวะ
ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ลองโดนดิ
กระโดดไปแล้วเนี่ย
อ๋อปืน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 
ปืนนะนะ ปืนอันนี้เดี๋ยวเขาวิเคราะห์ทางกันนะผมดูไม่ออกเลย โดดอันนี้ลงมานี้
อะไรเดี๋ยวผมลองดูปึ๊บอ่า
โดดเด้งขึ้นมา อืมอืม
แล้วไปยังไงต่อ
ไม่รู้ครับผม ไม่รู้เลยอ่ะ
เอาล่ะงั้นผมผ่านไปแล้วกัน
โอ้โหมันช่างยาวไกล ดาวออกแล้วกันนะ ต้องดาวแล้วรอบนี้
ใช่อ่ะคุณครูกระโดดดึงขึ้นไปข้างบน
โอ้โหปืนแม่งเร็วมาก
โอ้โหนี่ไง โดนเลย มันมีโอกาสผ่านอยู่แหละ
คือโอเค โดดข้ามเสร็จแล้ว
กระโดดข้าม เสร็จปึ๊บ
ปืนไม่ต้อง <laughs> ปืนมันไว้ไวแหวะ
เฮ้ยโอ้ยจะ
ฮึบ
เฮ้ยเออ
อ่ะหวัดดี
เฮ้ยวับวับ อ๋อเก็ตแล้ว
เกลียดปืนนี้ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ย
เอ๊บ
นั่นแหละนั่นแหละ
จ้า
อืม
นั่นแหละนั่นแหละคุณนิวนั่นแหละ สวยงามครับฉากเมื่อกี้เลือดสาดเลย นึกว่าดูหนังจีนอยู่
หลบหน่อยเกต
เอื้อ หลบแล้ว เอื้อ
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้คือผมตายอนาถมาก
โอ้โหแม่เจ้า
เฮ้ยอ้าว
เอาโทษที
โอ้ย
sorry ไม่ทันได้มอง
อาจารย์อาตัวเตจ้า
เอียงตัวไงวะเนี่ย
เฮ้ยฮุบเฮ้ยโอ้โห
โอ้ยพลาดเองโทษที
เออเจ็บเลย เจ็บเลย เฮ้ยอ่ะ
มันยังไงวะน่ะ
มันต้องเด้งแล้วก็ขึ้นทางซ้ายไปอ่ะ
เฮ้ยอ่านั่นไง
เห็นแล้วแต่แต่ยังไงอะทางซ้ายอะ ไปยังไงอะ